สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็มาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ มีอย่างน้อมากินมื้อนี้
จ้า วันนี้มีหมูแดงแล้วก็เย็นตาโฟค่ะเส้นเล็กต้มยำ
อืม โอ้โห
เย็นตาโฟ นะคะ
มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ
บาทที่กันเลย
เอาจะเป็นหยังอ่ะอันนี้หยังหัดบอกมันก็เป็น
เส้นเล็กเย็นตาโฟ
หัดบอกเย็นมึงบอก
ก็มี
สวัสดีค่ะอยู่
เห็นบอกว่า
เส้นเล็กต้มยำ
กับสมรชาแนลก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกกันมาแล้วพี่น้อง
กูบ่ได้ไปเต้นอีหยังกูก็ เฮ็ดไปเต้นไปไปไม่รู้ล่ะ
ไหน มีอะไรกินบ้างวันนี้
นี่เส้น
มีของหวานค่ะ
วันนั้นซื้อไม่ได้กินยายกอดอะยายยายกอดกินเส้นเล็กเหรอ
เล็กแซ่บแซ่บมาพี่น้อง เดี๋ยวก่อน อ๋อเส้นเล็ก
เส้นเล็กอร่อยใช่ไหม
จ้า
อืมเส้นเล็กแซ่บ
เส้นเล็กกับเส้นเหลืองอันไหนอร่อย
เส้นเหลืองฉันไม่ชอบเส้นเหลืองค่ะ
เหรอ
เส้นเล็กก็เหนียวนุ่มค่ะเหนียวนุ่ม เล็กเหนียวนุ่ม
เหรอ เล็กเหนียวนุ่ม
จ้า
เอาเออวันนั้นสั่งเส้นเหลืองไม่ได้กินเราจะกินแก้แค้นใหม่
กินแก้แค้น
เออเอานิ่มๆนะ
วันนี้มีเย็นตาโฟด้วยนะคะเย็นตาโฟก็มีปลาเส้นมีปลาหมึกแล้วก็มีสาหร่าย
เหรอ อ๋อไม่เอาค่ะจะเอาหมูแดงค่ะ
จ้า หมูแดงเอาถ้วยไหมคะ
เอาหมู นี่นี่ค่ะนี่นี่ถ้วยเอามาแล้วค่ะ
เออเออน้องอย่างดิ
เส้นเล็กเนาะ
ไม่เอาเอาเส้นเหลืองไม่ดีเหรอ
เออเออน้อง
เส้นเหลืองเส้นเหลืองไหม
เส้น เออเส้นเหลืองเอาเส้นเหลือง
แล้วแล้วแต่ลูกค้าถนัดค่ะเอาแบบไหนคะ
เอาเส้นเหลืองจ้า
เส้นเหลือง
เส้นเหลืองนะคะ วันนี้ทำไมมาคนเดียวคะโอ้หนูเขาโทรตามแล้วนะคะ
โอ้พอดีเขาไปเขาไปดูควายอยู่ค่ะ เขาไปเอาควายให้กินน้ำอยู่
โอ้มี โอ้แม่ค้าขายขายของเลี้ยงควายน้ำบอกโอ้มีควายด้วยปุ่น
แม่ค่ะเบิกควายเอาควายไปให้กินน้ำน้ำ ฮัลโหล
โอ้ มีคนมาโทรตามเหรอ
น้า แน่แม่กว่าแน่
โอ้มีคนโทรซื้อแล้วเหรอ มีคนโทรตามแล้ว FC
พ่อบ้านตามหาพ่อบ้านหาไม่เจอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้าบ้านยายกรยายสอนนี่อยู่บ้านยายแต่นี่
มากลับจากมามาจากตลาดนัดเมื่อกี้ค่ะไปตลาดนัดมา
อืมนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะมักนาวขึ้นหน่วยนะหักแท้คอยสิบ่ชอบใส่อันนี้คอยสิใส่อันนี้เด้อ
นี่ดิบักหน้า แมนเอาเลยค่ะ
ไม่ชอบปรุงแบบใส่เครื่อง FC น่าทานมากเลยนะคะใครอยากกินก็มาเด้อ พอดีเลยยายยังมันเพิ่งตื่นนอนนะคะ <laughs> ได้ ยังไม่ได้หุงข้าวยังไม่มีอะไรกินเลยได้กินอันนี้แหละรองท้อง อ๋อมาส่งถึงที่แล้วนะคะ เอาไหนป๊อกป๊อกค่อยอยู่ไหนนี่
ป๊อกป๊อกอยู่นี่ค่ะป๊อกป๊อก
อ๋อตีให้ค่อยหน่อย โอ้ยป๊อกป๊อกค่อย มาเด้อมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยว
เออมาสร้างคลิปเราเรา
เอา มาตามก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
เราทำคลิป
โอ้มาตามก๋วยเตี๋ยวถึงที่เลย บางแน่เพิ่นมาตามหาก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง มาตามหาก๋วยเตี๋ยวบ่ลูก โอ้
Itu
มาซื้อก๋วยเตี๋ยว
bang saya coba.
บางแน่เนี่ย
เออใส่ถุงเอา
ใส่ถุง
มาตาม
มองกี่แข่งนา
ในจีไปให้จีกับเบิร์นเดี๋ยวให้กระโปน
เออ
จี
Bi itu.
เออเจ๊เจ๊ตัว
จ้ะ
เอา
อื่น
โอ้มาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาตามหารถก๋วยเตี๋ยวเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่คือขายดีแท้
เออก๋วยเตี๋ยวป๊อก
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเพิ่นว่า จะปอกบ่ปอกแล้วเขาเอิ้นปอกเอาเพิ่นจะปอกให้บ่เอิ้น
เตี๋ยว
อะไรนะลูกพูดใหม่ขายดีด้วยแล้วก็ป๊อกป๊อกด้วยเขาบอก คือหูจักว่าวแท้
หยิบไปอ่ะนั่งแล้วบ่
ดีแล้ว อืม ที่จอดบันไกพอดี
นี่นะคะ
เอาน้ำเยอะไหมคะ
ประมาณแหละสำนั่นแหละจะได้สดน้ำพี่น้องข่อยก็บ่ไปโรงพยาบาลเมื่อคืนดึกๆดื่นๆน้ำ
เป็นอย่าง
โอ้ยบ่สบายกันยังว่า
อืม นี่ค่ะ
กินอาหารเป็นพิษ
อืม
อาหารเป็นพิษ ขอผักอีกได้ไหม
ได้ค่ะได้
ชอบกินผักจริงๆใจอยากลวกผักใหม่พุ่นแล้ว
อืม ได้ เดี๋ยวเราลวกให้
อืมเพราะว่าเมื่อคืนค่อยกินอาหารเป็นพิษไง
อืม
กินผักกาดอะไรนะผักกาดดองน่ะ
โอ้โอ้ใช่ ของดอง
โอ้
ของหมักของดอง
ย ค่อยไม่เคยเป็นค่อยก็เป็นอ่ะคันทั้งตัวเมื่อคืนนี้ค่อยต้องไปโรงพยาบาลขับรถไปโรงพยาบาลยายก้อนโบโหบอกเอ้ยไปโรงพยาบาลเมื่อคืน
จ้ะ
โอ้ยกินข้าวแล้วจังไดจังขั้นเบิดเนื้อว่าโตกินแล้วโอ้โหไปโรงพยาบาลเมื่อคืน
ไปผู้ว่าไปใส่กับผู้ทองว่ายายยายไปใส่แต้ม
ขับรถออกไปดึกๆนั่นน่ะ
อืม
ในเครื่องปรุงเดี๋ยวปรุงก่อนนะคะ FC นะคะยายไม่ใส่อะไรหรอก
นี่ค่ะเครื่องปรุงค่ะ มาเก็บปลาเครื่องปรุงมันย้ายนะแล้ว
ยายไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรนะคะ
มีน้ำตาลมีถั่ว
นี่ถั่วใช่ไหม
มีพริกป่นค่ะ แล้วก็มีพริกเผา
โอ้ มีพริกเผาไม่ใส่อะไรทั้งนั้นใส่แต่ถั่ว
ใส่แต่ถั่ว เอาตะเกียบด้วย
โอ้ พริกก็ไม่ใส่นะคะเพราะว่ายายไม่กินพริกฮะก็ไม่กินผักดองไงกินผักดองมันก็เลยเป็นผักดองยี่ห้อนี้ไม่เคยกินเห็นมันสำเร็จรูปก็เออซื้อไปกินก่อนเพิ่นมาไปหอดมาต้มเขามาถึงบ้านมาต้มเขาแมบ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 ต้มแล้วจังไหนจังโอ้โหกินแล้วไม่ถึงสิบนาทีเลยคันคันจนมาเดี๋ยวไปโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยปล่อยครับรถไปเองเลยเมื่อคืนนี้อืมอ้าวไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไร
น้ำตาล มะนาวเอาไปหรือยังคะ
เอาแล้วใส่แค่พริกไทยอ้าวขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้อะไรนะ
พริกเผา
เปิดให้นิดนึงช้อนมีไหมโอ้พริกเผาแบบเผาเองหรือว่าซื้อเผาเองบอก
ครับ
ผม
แต่
พริกเผา
ไม่เอา
เผ็ดนะ
นี่เผ็ดเผ็ดนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
คิดว่าสำเร็จรูป
อืมจ้ะ
เผ็ดไม่เอาไม่เอาอ่าจ่ายตังก่อนเอาไปวางให้ <laughs> ได้ไหม
ได้ได้
เอาวางไว้ไว้ในในในเนี่ยในเบาะเตียงสานี่นี่นี่เข้าตรงหน้าต่างเนี่ยวางไว้ในเบาะนั่นเออตรงหน้าต่างนั่นแหละวางไว้เลย
FC สมัครทางไหนทางอุบลขอนแก่น
ทั่วทุกทุกทุกที่
ทุกที่
ทุกที่เออวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปกินเอาตังจ่ายก่อน
อย่าลืมกินนะคะ อย่าลืมกินนะ
ไม่ลืมวันนั้นไม่ได้กินแต่เพลงเป็นคนกินต่อ
แก้แค้นแล้วแก้แค้นอีกได้
อุตส่าห์ซื้อแล้วไม่ได้กิน
<laughs> จ้า ขอบคุณลูกค้าค่ะ
เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ยสามสิบบาท กินกับบ่เบิดเลยบัดนี้โอ้ยหลายคักไปขอให้ขายดีๆเด้อ
จ้า เดี๋ยววันที่ห้าถ้าไปเฮ็ดคลิปเขาเฮ็ดงานงานบวชวันที่ห้า
อยู่ตรงไหน
บ้านเรานี่แหละ
อยู่ที่ไหนล่ะ
เดือนหน้านี่ นี่บ้านพี่นานี่เขาก็จะบวชลูกเขาเหมือนกัน
ไม่ไม่ที่แบบว่าจะไปถ่ายที่วัดนั่นเหรอ
จ้าวันที่ห้าเขามีบวชสามองค์มั้งสามหรือสี่องค์
อ๋อมีนี่ด้วยเหรอมีโรงทานด้วยเหรอ
น่าจะมีนะ
อ๋อ มีโรงทานด้วย
ติดต่อเขาไว้แล้วแต่ไม่รู้เขาจะไปไหม
อ่ะป๊อกป๊อกหน่อย ป๊อกป๊อกหน่อย
บอกบอกนั่นนะ
ป๊อกป๊อกจะไปแล้ว โอ้ เขาจะนู่นเห็นไหมเขารอเต็มเลยนุ่น bye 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 bye
จ้า
bye bye ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ป๊อกป๊อกไปแล้ว
จ้า
bye bye ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ต้องไปซื้อไก่เนาะมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โอ้ยอยากกินกระถินได้บัดนี้ FC อยากกินกระถินเฮงไหนยายสิเอาได้ยายก้อนเรืออยากกินกระถินน่ะ นี่อยากกินยอดกระถินนี่เฮงไหนสิเอาได้โอ้ยยอดงามจันวานี่ทำไงจะเอาได้นี่ก๋วยเตี๋ยวปอกปอกเพิ่นกลับไปแล้วพี่น้องเอ้ยยายก้อนก็ได้กิน แล้วมีคนขี่มอไซค์มาตามด้วยนะ ขายดีจนแบบว่าเขาขี่มอไซค์มาตามถึงถึงนี่เลยนะคะ ตามหารถขาย โอ้เขาเฮือนไปกินกันแสบบ่แสบกะ ไม่เป็นไรนะคะ เรากินเองนะคะ เขาขายดีจนเขาขี่รถหา น้องคนนั้นเขาบอกว่าอร่อยดี เด็กน้อยบอกว่าอร่อยดีค่ะ